ปัญหาเล็กๆในบ้าน หากปล่อยไว้นานอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ทุกปัญหามีวิธีการแก้ไขเสมอ เพราะการดูแลบ้านไม่ใช่แค่การซ่อมแซม แต่คือการป้องกันในอนาคต อุดให้แน่น ยึดให้มั่น บ้านสบาย อยู่ได้ยาว สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการรู้ซ่อมสร้าง วันนี้ผมจะพาไปดูปัญหาที่เกิดขึ้นได้แทบทุกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรอยแตกร้าวตามจุดต่างๆ รอยแตกที่รอบผนัง ช่องว่างที่ขอบหน้าต่าง คราบน้ำ คราบดำ หรือวัสดุอุดรอยต่อที่เสื่อมสภาพ และเจ้าของบ้านส่วนใหญ่ยังแก้ไม่ถูกจุด แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ แค่รู้เทคนิค อุดยึดติด และเลือกวัสดุให้ถูกต้อง แต่จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันครับ สวัสดีครับทอย
สวัสดีครับพี่ฟิต
ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญจากจระเข้ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในบ้านหลังนี้ให้พวกเราดูกันครับ ทอยครับ วันนี้ทอยสำรวจบ้านหลังนี้แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็หลังจากที่ผมเดินดูรอบๆนะครับก็พบว่ามีปัญหาเรื่องวัสดุอุดยาแนวที่เสื่อมสภาพ
อืมครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของรอยต่อวงกบประตูหน้าต่างที่เสื่อมสภาพไป และจะมีผนังแตกร้าว
ครับ
ที่เป็นต้นเหตุของน้ำรั่วซึมเข้าไปข้างในได้ และอีกอย่างก็จะเป็นเรื่องของวัสดุตกแต่งนะครับที่กาวเสื่อมสภาพทำให้หลุดออกมาเช่นพวกบัวพื้นบัวผนัง
ครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากอะไรบ้างครับทอย
ปัญหาพวกนี้ก็เกิดจากสภาพอากาศระยะเวลาการใช้งานทำให้เสื่อมสภาพลงไปได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของการเลือกวัสดุที่ไม่เหมาะสมมาใช้งานครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ทอยพาพี่ไปดูวิธีการแก้ปัญหาได้ไหมครับ
ได้เลยครับพี่ฟิต นี่เป็นจุดแรกที่เราจะมาแก้ปัญหากันครับพี่ฟิต
ครับ อันนี้มันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างครับทอย
หลังจากที่ผมสำรวจดูแล้วนะครับ จุดนี้ไม่ได้เป็นโครงสร้างที่รับแรงอะไร แต่ว่าความเสียหายเกิดจากพื้นด้านข้างทรุดตัวลงมา
ครับ ครับ
ดึงเอาตัวปูนแตกออกมาด้วย
นี่เป็นโพรงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเป็นยังไงครับทอย
โดยวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ คือเราอยากจะป้องกันไม่ให้สัตว์ร้ายสัตว์เลื้อยคลานอะไรเข้าไปอยู่อาศัยด้านใน
อืม ครับ
เผื่อจะมีทำร้ายคนในบ้านได้
อ่า ครับ
ก็เราจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ 111 จระเข้ PU โฟมยิงอุดเข้าไปครับ
อืม
โดยขั้นตอนการแก้ไขปัญหาจุดนี้ครับพี่ฟิตคือเราจะทำความสะอาดในโพรงนี้เศษขยะออกมาให้หมด
ครับ
แล้วก็เคลียร์พวกเศษปูนที่ใกล้หลุดออกมาครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะพรมน้ำด้านในให้มีความชื้น และจะยิงด้วย 111 จระเข้ PU โฟมโดยจะยิงแค่ 50% ของปริมาตรด้านในครับ
ทำไมครับทอย
เพราะเดี๋ยวมันจะฟูเต็มขึ้นมาโดยใช้เวลาแห้งตัวประมาณ
อ๋อ
10-45 นาที
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดแต่งให้เสมอกับพื้นเดิมได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ยังทาสีเก็บเหมือนเดิมได้ด้วย
เพื่อความสวยงาม
ถูกต้องครับ
มีจุดอื่นอีกไหม
เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อ
โอเคครับ
จุดต่อไปครับสังเกตดูซิลิโคนขอบหน้าต่างเสื่อมสภาพหมดแล้วเนี่ยจะเป็นสาเหตุของการที่น้ำเข้าไปด้านในได้
นี่ ครับผม
นอกจากซิลิโคนตรงหน้าต่างแล้วยังมีตรงขอบวงกบตามแนวพวกนี้ครับพี่
อ๋อนี่ตรงนี้ นี่เห็นชัดเลย
ที่เริ่มเสื่อมสภาพแล้วก็ทำให้น้ำเข้าไปได้เหมือนกันทั้งแนวนอนแนวตั้งด้านบนด้วยนะครับพี่
ครับ อันนี้สาเหตุก็
ก็จะมีเรื่องของสภาพแวดล้อมมีแดดฝนและเป็นการใช้งานเปิดปิดเป็นประจำก็ยิ่งทำให้หลุดเสียหายได้ง่ายครับ
ครับ วิธีการแก้ไขปัญหาต้องทำยังไงครับทอย
อย่างแรกเลยเราก็ต้องเคลียร์พวกซิลิโคนเก่าออกไปให้หมดก่อนทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ยาด้วยผลิตภัณฑ์105จระเข้ซิลิโคนซีลทุกบานเลยที่เสื่อมสภาพเอามาจุดที่2จุดนี้สังเกตดูเลยว่ามีคราบน้ำด้วยทางเจ้าของบ้านแจ้งอยู่ว่ามีน้ำซึมเข้าไปด้านในจุดนี้
ครับ อ๋อจากรอยแตกตรงนี้
ใช่แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขเบื้องต้นเพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปด้านใน
ครับ เจ้าของบ้านทำเองได้ไหม
ทำเองได้สบาย
โอเค
คือจุดนี้เราจะต้องแซะสีแนวนี้ออกแล้วเราก็จะเปิดร่องเนี่ยความลึกความกว้างประมาณ5
ครับ
x 5 มิลเพื่อให้มีพื้นที่ยึดเกาะทำความสะอาดร่องแล้วเราจะใช้ผลิตภัณฑ์103จระเข้โพลียูซิลยาเข้าไป
ครับผม
ข้อดีของมันก็คือความยืดหยุ่นสูงสามารถป้องกันน้ำซึมได้ดี
ยึดเกาะได้ดีด้วยไหม
ยึดเกาะได้ดีทนแดดทนฝนก็คือเบื้องต้นไปก่อนเราจะป้องกันไม่ให้น้ำรั่วซึมเข้าไป
สำหรับเจ้าของบ้านที่อยากทำเอง
ใช่
ชั่วคราว
ครับ ต่อไปจะเป็นจุดของบัวตกแต่งผนัง
ครับ อ่า
สังเกตหลุดออกมาเรียบร้อยแล้ว
นี่หลุดออกมาเลยตรงนี้สาเหตุเกิดจากอะไรครับทอย
ตัวกาวเสื่อมสภาพครับตามระยะเวลาโดยวิธีการแก้ไขของเราก็จะใช้เป็นตัวผลิตภัณฑ์107จระเข้ Adhesive Quick กาวตะปูอเนกประสงค์คุณภาพสูงสูตรน้ำครับ
ทำไมต้องใช้ตัวนี้ครับทอย
ถ้าสังเกตดูตัววัสดุที่เราจะแปะเนี่ยมันมีรูพุน
ครับ
ตัวนี้ก็จะเหมาะสมเลยแล้วเราก็จะทาด้านหลังของตัววัสดุนะครับแปะเข้าไปกดไว้
อ๋อ
2-3 นาที
ครับ
ค้างไว้นะครับแต่ถ้าเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักสูงนี่อาจจะต้องหาวัสดุค้ำยันไว้สักประมาณ 24-48 ชั่วโมง จุดนี้ครับเป็นวัสดุอุดรอยต่อสุขภัณฑ์ที่เสื่อมสภาพแล้ว
อืม ตัวนี้ของเดิมมันคืออะไรอะทอย
ของเดิมนี่ไม่เป็นยาแนวก็น่าจะเป็นปูนขาวครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ค่อยเหมาะสมกับการมาทำเป็นตัวรอยต่อเพราะว่าตัวของพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นทำให้พอมีการขยับตัวเนี่ยจะมีแตกร้าวหลุดร่อนได้ง่ายโดยการแก้ไขของเรานะครับเราก็จะเคลียร์ตัววัสดุอุดรอยต่อเดิมออกก่อนทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็จะยาด้วยผลิตภัณฑ์108จระเข้ซิลิโคนซีลเอ็นพัทซึ่งเป็นตัวที่เหมาะสมกับงานสุขภัณฑ์เลยเพราะว่าตัวซิลิโคนตัวนี้มีสารป้องกันการเกิดเชื้อราได้
อ๋อ อืม ครับ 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 อ๋อ
แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่สูง
ครับ
ทำให้เวลาสุขภัณฑ์มีการขยับตัวเนี่ยไม่มีแตกร้าว
มันก็จะไม่แคก
ใช่
ได้ง่าย
ใช่ครับ จุดต่อไปครับพี่ฟิต
ครับ
สังเกตดูเนี่ยวัสดุอุดรอยต่อของบัวพื้นเนี่ย
ครับ
หลุดออกหมดแล้ว
นี่เป็นโพรงเลยเนี่ย
ใช่ทีนี้เราก็จะเห็นถึงความไม่เรียบร้อยเลย
ครับ
เก็บฝุ่นเก็บสิ่งสกปรกได้ทีนี้วิธีการแก้ไขของเราก็คือจุดนี้เราจะทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์ของเดิมที่ใกล้หลุดออกไปให้หมด
อืม
หลังจากนั้นก็จะมายาด้วยผลิตภัณฑ์102 JORAKAYอะคริลิกซีลและคือตัวนี้มีให้เลือก3สี
อ๋อ
สีน้ำตาลสีโอ๊กสีเชอรี่อย่างนี้เราก็เลือกใช้ได้เลยที่สีที่ใกล้เคียงกับพื้นไม้เรา จุดถัดไปครับพี่สังเกตตรงนี้คิ้วหรือตัวจบของพื้นลามิเนตเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้นี่กรอบหมดแล้ว
ก็วิธีการซ่อมแซมนะครับเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดของเดิมที่ติดออกมาออกไปให้หมดก่อนแล้วก็ทำความสะอาดตัวพื้นผิวที่เราจะติดด้วยแล้วเราจะแก้ไขใช้ยึดติดด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์106
พื้นผิว
JORAKAY Adhesive Nail ซึ่งตัวนี้เป็นกาวตะปูอเนกประสงค์คุณภาพสูงสูตรน้ำมันเราก็สามารถทาที่ตัววัสดุได้เลยหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับใช่แล้วเราก็จะแปะลงไปแต่ทีเนี้ยแปะลงไปแล้วครับ
แปะกับ ครับ
เราก็ต้องกดค้างไว้ประมาณ 5-10 วิแล้วก็ดึงออกมาใหม่ก่อน
ครับ เพื่ออะไรครับทอย
เพื่อให้กาวมันซึมซับได้ทั่วทั้ง2จุด
ครับ
โดนทั้งจุดที่เราจะแปะและจุดวัสดุของเรา
อ่าแล้วก็แปะกลับ
ใช่แล้วก็แปะลงไปใช่
แล้วก็ปล่อยให้แห้งตัวประมาณกี่นาทีครับ
วัสดุที่มีน้ำหนักเยอะครับมันก็จะประมาณ 24-48 ชั่วโมง ใช่แต่เนี้ยมันไม่นานหรอกเขาว่าตัวสูตรน้ำมันเราเนี่ยแห้งเร็วด้วย
อืม ครับ อืมเท่านี้ก็จบแล้ว
ใช่ครับ ใช่ทั้งแห้งเร็วแล้วก็แรงยึดเกาะสูง
เห็นไหมครับว่าปัญหาเล็กๆที่เราอาจมองข้ามหากแก้ได้ตรงจุดก็ทำให้บ้านมีอายุยาวนานมากยิ่งขึ้น
จำเอาไว้แค่3อย่างนะครับรู้ปัญหาให้ชัดใช้ผลิตภัณฑ์ให้ถูกเลือกวิธีการอุดยึดติดให้เหมาะสมกับพื้นที่ทำให้ครบแบบนี้ก็ยืดอายุการใช้งานบ้านได้อีกนานครับผม
ใน EP ถัดไปเราจะพาไปรู้ซ่อมสร้างกันที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ